สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับผม ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่าครับ โอเค วันนี้วันที่ สิบห้า ตุลา สองพันยี่สิบสอง นะ เดี๋ยวมีข่าวอัปเดตอะไรเดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับผม ก็จะไปเริ่มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้อัปเดตข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันนะครับ โอเค วันนี้ มาเที่ยว มาเที่ยว เออ มาเที่ยวแล้วก็ เอ่อ เอาอุปกรณ์มา แล้วก็ โอเค เนี่ยก็ใช้เป็น AirPods นะ ไม่ได้ใช้เป็น เป็นไมค์นะครับ ผมก็ติดขัดยังไง <laughs> ขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับผม แต่อยากมาอัปเดตข่าวสารแบบนี้ให้ฟังแบบเหมือนเดิมกันทุกวันนะครับผม ก็คิดเห็นยังไง <laughs> เรื่องของ เอ่อ เสียงหรืออะไรเงี้ย ก็ติชมกันมาได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยนะ อันนี้เป็น ข่าว ล่าสุดนะครับผม ก็มาจาก เอ่อ ไซมอนฟิลลิปนะครับผม ก็ค่อนข้างรุนแรงจริงๆก็หลายสื่อนะครับ หลายสื่อก็พูดถึง พูดถึงดีลนี้ เอ้ย ไม่ใช่ พูดถึง พูดถึง เอ่อ ข่าวนี้นะครับผม ก็คือ ลิสเจมส์นะครับผม ก็ ไซมอนฟิลลิปเนี่ย บอกว่าจากการสแกนของเจมส์ครั้งแรกเนี่ยครับ ที่มิลานเนี่ย บอกว่าไม่มี ไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ ไม่ ไม่หนักมากเนาะ แล้วก็น่าจะกลับมาในเกมกับแมนยูได้นะครับผม แต่จากผลสแกนเมื่อวานนะครับ ที่ลอนดอนเนาะ เออ ก็ผลการวินิจฉัยจากแพทย์เนี่ย บอกว่าหนักกว่าที่คิดนะครับ แล้วก็หนักจนถึงขนาดต้องผ่าตัดแล้ว ซ้ำร้ายก็คืออาจจะไม่ทันบอลโลกด้วยนะครับผม แต่ก็ เอ่อ บางสื่อนะครับผมก็บอกว่า เฮ้ย ก็หลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ย แกเรธ เซาเกตเนี่ยก็อาจจะตัดสินใจที่จะ หนีบน้องไปด้วยนะครับผมไปลุยบอลโลกด้วยนะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกัน ก็ขอให้ ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับ ถึงจะต่อให้หนักก็ขอให้กลับมาโดยเร็วแล้วกันตอนนี้เจมฟอร์มกำลังดีนะ ทีมก็ชนะสี่นัดรวดนะครับผม แล้วก็ มีบทบาทที่ดีกับทีมเนาะ ก็ อ่ะ เดี๋ยวมารอดูกัน ก็ขอให้หายไวๆนะครับ ลิสเจมส์เนาะ แล้วก็อีกคนนึงครับผม ยังไม่จบเนาะ ก็นอกจากลิสเจมส์เนี่ย ก็คนนี้ครับ เอ็นโกโลกองเต้เนาะ อันนี้เนี่ยค่อนข้างชัวร์แล้วนะครับ มาจากเดวิดออนสตีนบอกว่ากองเต้เนี่ย กำลังจะอดไปบอลโลกนะครับ เนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงเนาะ ที่เกิดจากการซ้อมนะครับผม ก็ อาจจะทำให้ต้องพลาดการลงสนามไปอีกสามเดือนเลยนะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยเจ็บ แต่ก็เราก็เห็นภาพเขากลับมาซ้อมได้แล้วนะ แต่ก็ อ่ะ มีมาเจ็บเพิ่มแฮมสตริงอีกก็ เออก็ซ้ำร้ายนะแล้วก็เออน่าจะไม่ได้ไปบอลโลกด้วยนะครับผมแล้วก็จริงๆของกองเต้เนี่ยก็คือมีข่าวจากเลอกิฟเนาะบอกว่า บางสื่อก็บอกว่า เออเชลซีเนี่ยอาจจะตัดสินใจปล่อยนะถ้าหมดความฟิตเป็นแบบนี้อาการบาดเจ็บต่อเนื่องเป็นแบบนี้ก็อาจจะต้องตัดสินใจปล่อยกองเต้ออกไปในซัมเมอร์นะฮะก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะแต่ก็อาการบาดเจ็บเนี่ยก็ยังไงก็ขอให้หายไวๆนะครับผมเอ็นโกโลกองเต้เนาะถ้ากลับมาได้คืออย่างน้อยเขาก็เป็น ทุกครั้งที่เวลาเขากลับมาได้เขาก็ยังเป็นคนที่ เป็นนักเตะที่น่ากลัวแล้วก็สามารถช่วยทีมได้นะครับผมเนี่ยตลอดอยู่แล้วเนาะก็ อ่ะขอให้กลับมาโดยเร็วแล้วก็ช่วยทีมให้ได้มากที่สุดแล้วกันเนาะเอ็นโกโลกองเต้นะครับ โอเค ไปที่อีกข่าวหนึ่งนะ อันนี้ก็ อ่ะ พอดียังไม่ยังไม่ได้ลงเล่นกับเรานะก็อันนี้กาเบสโลนีน่านะครับผมก็เขาบอกว่ามีหลายสโมสรในแชมเปี้ยนชิพนะครับให้ความสนใจที่จะยืมสโลนีน่าเนี่ย ไป ไปเล่นนะครับผมไปเพื่อเชลซีก็ดีเหมือนกันนะครับไป เพื่อจะได้แบบมาคุ้นเคยกับทีมในยุโรปนะครับผมแล้วก็มีทีมจากในยูโรปาลีกและคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยก็เล็งๆอยู่นะครับผมก็ จริงๆมีก่อนหน้านี้มีข่าวว่า เอ่อซาโนนีน่าเนี่ยมาซ้อมกับทีมช่วงสั้นๆเนาะประมาณไม่กี่วันนะครับผมก็น่าจะสองอาทิตย์หรือ เออประมาณนั้นอะไรเงี้ยก็ มามาสร้างความคุ้นเคยกับทีมนะแล้วก็โอเคในอนาคตเนี่ยถ้า หมดจาก สัญญายืมตัวกับชิคาโกไฟร์ก็อาจจะกลับมาช่วยทีมในอนาคตต่อไปเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะไปเป็นทีมไหนนะครับ โอเค ไปต่อกันที่ คนนี้นะครับผม ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะครับผมอันนี้เป็นข่าวจาก ไนน์ตี้ Min นะบอกว่าเชลซีเนี่ยได้มีการเจรจารอบใหม่กับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดแล้วนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการดึงมาเป็นผอ.กีฬานะครับผมกับเชลซีนะแต่ก็เข้าใจว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ยังยืนกรานว่าจะไม่กลับมาทำงานในซีซั่นหน้านะครับผมแล้วก็เอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็เป็นเป้าหลักของโบลี่มาโดยตลอดนะก็ รู้สึกประทับใจในสถิติเรื่องของการซื้อขายการหานักเตะอะไรเงี้ยในช่วงที่เขาทำงานอยู่กับลิเวอร์พูลนะแล้วก็ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็ได้มีชะลอแผนนะครับผมก็จะกลับมาในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าเขาจะสนใจข้อเสนอของ โบลี่แล้วก็เชลซีหรือเปล่าก็เดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับผมแต่ก็อ่ะมีมีข่าวว่ากลับไปจีบอีกรอบนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันต่อไปนะ โอเค อ่ะ อันนี้ บางคนบางคนอาจจะยังไม่ไม่รู้นะอ่ะอันนี้เดนิส ซากาเลียนะครับผมก็ ย้ายมาย้ายมาจากยูเว่นะก็ ยืมตัวมาแล้วก็ยังไม่ได้ลงเล่นให้กับเชลซีเลยสักนาทีเดียวนะครับยังเป็นทางการนะโอเคมีไปเล่น แมตช์อุ่นเครื่องอะไรเนี่ยแต่ก็ยังไม่ได้เล่น ยังไม่ได้เล่นอะไรที่เป็นจริงเป็นจังขนาดนั้นนะเขาบอกว่าในที่มินนะครับเพราะว่าเชลซีเนี่ย กำลังมองถึงการยกเลิกสัญญาซากาเลียในเดือนมกราแล้วก็พร้อมส่งตัวคืนไปที่ยูเว่นะครับผมแล้วก็ ในช่วงในช่วงมกราก็จะรับฟังข้อเสนอของ ฮาคิมซีเยคด้วยนะครับผมในส่วนของซากาเลียเนี่ย ก็พอตเตอร์เนี่ยค่อนข้างจะชัวร์แล้วว่าไม่อยู่ในแผนการทำทีมนะครับแล้วก็ซีเยคเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นก็ เหมือนไม่ค่อยเอาเท่าไหร่ฟอร์มฟอร์มไม่ค่อยไม่ค่อยดีแล้วก็ดู ดูเล่นบอลไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะในช่วงเออก็เชลซีก็จะตัดสินใจปล่อยในช่วงเดือนมกราที่จะมาถึงนี้นะครับทั้ง ส่งคืนซากาเรียแล้วก็ แล้วก็ปล่อยอาคิมซีเยคออกไปนะครับ โอเคอ่ะมาที่ข่าวสุดท้ายนะ โอเคอันนี้อันนี้เป็น เอ่อเป็นข่าวบอกว่า Nike เนี่ยตัดสินใจจะ เพิ่มราคาค่าเสื้อนะครับผมในเกณฑ์ของแฟนบอลจากเก้าสิบยูโรนะครับเป็นเก้าสิบห้ายูโรเนาะและในเกณฑ์ของนักเตะเนี่ยจากหนึ่งร้อยสี่สิบยูโรเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบยูโรในฤดูกาลหน้านะครับผมก็หลักๆก็คือ ต้นทุนเพิ่มขึ้นวัตถุดิบนะครับผมแล้วก็ค่าขนส่งที่มากขึ้นก็ แฟนบอลอย่างเราก็ รอตำตาตกในไปในซีซั่นหน้าก็อาจจะได้ เสื้อที่ราคาแพงขึ้นนะครับผม โอเค อ่ะและนั่นก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมก่อนจากกันไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับผมคิดเห็นยังไงนะเรื่องอาการบาดเจ็บของริสเจมส์กองเต้นะครับผมแล้วก็ อ่าซาโลนีน่าคิดว่าอยากจะให้ไปอยู่ทีมไหนนะครับผมแล้วก็เอ็ดเวิร์ดจะมาทีมเราหรือเปล่านะครับแล้วก็ซากาเรียซีเยคคิดว่ายังไงน่าจะมี อนาคตกับเชลซีต่อหรือเปล่ามาคอมเมนต์คุยกันนะครับผมโอเคขอโทษอีกทีสำหรับเสียงถ้าถ้าอาจจะไม่คุ้นเคยแล้วอาจจะมีเบาไปบ้างหรืออะไรเนี่ยลูกลูกเมียรับอยู่ โอเคอ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ